ครับวันนี้มา เปิดเสกวัดนะครับ อันนี้บ้าน ของ วัดน้อยของบ้านเณรบางช้างนะครับ ตอนนี้เรามากำลังจะข้ามฟากกลับเพราะเราเสร็จพิธีแล้วนะครับ โดยได้รับความเอื้อเฟื้อจากบ้านประสัตตีของคณะผู้รับใช้นะครับนะ บ้านอยู่ตรงนู้นนะครับ สวยเลยมีท่าเรือสวยมากครับ ก็เราใช้สำหรับการข้ามฝั่งไปมานะครับนึกนึกอดีต แต่ก่อนเนี่ยเณรจะข้ามไปเรียนนะครับ ก็ต้องนั่งเรือจากที่นี่ไปเรียนแล้วก็นั่งกลับนะครับ แล้วก็เราก็ได้ได้มีโอกาส รื้อฟื้นความหลัง แต่เราไม่เคยอยู่ในความหลังนั้นนะครับ <laughs> เราแค่มาสัมผัสนะครับนะแล้วก็มีจะมีพี่
ค่ะ
เราเรียกว่าอะไรอะโชเฟอร์ไม่ได้ใช่ไหมโชเฟอร์เรียกโชเฟอร์เหรอ ได้เหมือนกันเหรอเออกัปตันกัปตันนี่มันต้องใช้คำว่ากัปตันนี่กัปตันขับเรือเห็นไหมของมาลัยแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็มีสมาชิกนี่อยู่ด้วยกัน วันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดท่านคนถ่ายแปดนะ อ่าเราจะได้นั่งเรือกลับไปฝั่งวัดนะครับ
ฟังวัดอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะพ่อ
วัดอยู่นู้นเลยนะครับ
นะ
ครับ
โอ
แต่ก่อนเณรเขาพายเอานะแต่เราใช้เรือเครื่องแล้ว
โอเคกราบขอบพระคุณค่ะคุณพ่อ
โอเค ครับ ผมเมื่อกี้ไม่พูดบอกไม่ผิดเขาเรียกพิธีเปิดเสกอาคารอนุรักษ์วัดพระหฤทัยนะครับ
ค่ะ
นี่วันนี้วันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อย เอ่อสองพันยี่สิบสี่
ขอบพระคุณค่ะคุณพ่อ
ครับ ห้องน้ำแล้ว